อย่างที่เกริ่นไปค่ะบอกว่าวันนี้เนี่ยจะต้องมาหารือกันเรื่องกับการติดเชื้อโควิด สิบเก้า หลายคนบอกว่าติดเชื้อนานแล้วยังไม่ได้เข้าสู่ระบบ หลายคนบอกว่าประทับใจมากติดเชื้อแล้วมีคุณหมอโทรศัพท์เข้ามารีเช็คอาการมีการส่งอาหารให้หลายๆมื้อนะคะ เรื่องนี้ต้องมาคุยกันถึงรายละเอียดค่ะ เพราะว่าที่ผ่านมายอดผู้ที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ต้องบอกว่า แม้วันนี้ตัวเลขยังทะลุหลักหมื่นอยู่นะคะ หลายคนบอกว่าต้องการที่จะหาซื้อชุดตรวจ เอ ที เค หาซื้อยากเหลือเกินหน่วยงานมีการ support หรือไม่ เรื่องนี้ติดตามจากรายงานเดี๋ยวเรามาสนทนาหาทางออกกันค่ะ
นายแพทย์จเด็จธรรมทัศน์อารี เลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ หรือสปสช.ระบุถึงแนวทางการแจก เอ ที เค ให้ประชาชนกลุ่มเสี่ยงทุกสิทธิรอบสอง ให้ประชาชนเข้าถึงการตรวจโควิด สิบเก้า ด้วยตัวเอง สปสช.ได้ร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เช่นสภาเภสัชกรรม ธนาคารกรุงไทย ให้ช่วยกระจายชุดตรวจ เอ ที เค ผ่านร้านยา คลินิกพยาบาล คลินิกกายภาพบำบัด หน่วยการแพทย์ หน่วยบริการอื่นๆไม่น้อยกว่า สองพัน แห่ง โดยสปสช.จะเป็นกลไกกลางที่ทำหน้าที่ช่วยหน่วยงานต่างๆ กระจาย เอ ที เค ให้แก่ประชาชน โดยครั้งนี้ประชาชนที่เป็นกลุ่มเสี่ยงยังคงใช้หลักการและวิธีการเดิม คือเข้าไปประเมินความเสี่ยงผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง หลังจากนั้นในแอปพลิเคชันจะแสดงขึ้นว่าหน่วยบริการใดที่มีความพร้อมในการแจกชุด เอ ที เค โดยสามารถนำ คิว อาร์ Code ที่เกิดขึ้นจากการประเมินดังกล่าวไปรับชุดตรวจยังหน่วยบริการที่ใกล้ที่สุด ถ้าหากไม่มีแอปพลิเคชันสามารถเดินไปที่หน่วยบริการที่ใกล้บ้านที่มีบริการชุดตรวจ โดยสามารถตรวจสอบหน่วยบริการผ่านเว็บไซต์ได้ หรือโทรศัพท์เข้ามาที่สายด่วน หนึ่งสามสามศูนย์ ได้ โดยจะแจกชุด เอ ที เค ให้คนละ สอง ชุด เลขาธิการสปสช.ย้ำอีกว่าประชาชนที่เข้ารับชุดตรวจจะไม่ต้องเสียค่าบริการใดๆทั้งสิ้น ค่าใช้จ่ายทั้งหมด สปสช.จะจ่ายไปยังหน่วยบริการที่เข้าร่วมโครงการตามราคาที่ตกลงกันไว้ นายธวัชชัย ชีวานนท์ รองกรรมการผู้จัดการใหญ่ธนาคารกรุงไทยระบุว่า สำหรับประชาชนคนไทยทุกสิทธิที่เป็นกลุ่มเสี่ยง ระบบแอปพลิเคชันเป๋าตัง พร้อมให้บริการอย่างเต็มประสิทธิภาพ โดยระยะแรกมีการกระจายชุดตรวจไปแล้วกว่า สามล้านห้าแสน คน และช่วยให้ผู้ที่มีผลตรวจเป็นบวก สามารถเข้าถึงการรักษาได้อย่างรวดเร็ว ทางด้านทันตแพทย์อรรถพรลิ้มปัญญาเลิศ รองเลขาธิการสปสช.เปิดเผยว่า จากสถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า ในปัจจุบัน ซึ่งมีจำนวนผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมาก ทำให้มีโทรศัพท์เข้ามาที่สายด่วน หนึ่ง สามสามศูนย์ เพื่อประสานเข้าระบบดูแลรักษาที่บ้านหรือ Home Isolation หรือขอความช่วยเหลืออื่นๆ รวมประมาณวันละ สองหมื่น สาย โดยสปสช.ได้แก้ปัญหาด้วยการเพิ่มกำลังเจ้าหน้าที่ Call Center เพิ่มอีก เจ็ดสิบ ที่นั่ง อีกทั้งขณะนี้มีการเปิดรับสมัครจิตอาสาช่วยตอบคำถามผ่านไลน์สปสช.โดยสปสช.จะทำการอบรมเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานและจิตอาสาที่เข้ามาช่วยสนับสนุนการทำงาน เพื่อให้ทราบถึงแนวปฏิบัติและช่องทางการส่งต่อข้อมูลและการประสานหน่วยบริการต่างๆ
วันนี้ค่ะเรามีสองท่านนะคะมาร่วมกันหาทางออกในประเด็นนี้ค่ะท่านแรกนะคะทันตแพทย์อรรถพรลิ้มปัญญาเลิศรองเลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือที่เรารู้จักกันว่าสปสช.สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ท่านที่สองนะคะแพทย์หญิงปิยวรรณลิ้มปัญญาเลิศผู้อำนวยการสถาบันรับรองคุณภาพสถานพยาบาลองค์การมหาชนหรือสรพ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีทั้งสองท่านค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เริ่มจากคุณหมออรรถพรก่อนเลยค่ะตอนนี้ต้องบอกว่าประเด็นร้อนแรงมากๆเรื่องของการโทรหนึ่งสามสามศูนย์หลายคนนะคะแอบกระซิบมาโทรสายไหมค่ะคุณหมอคะไม่ติดสถานการณ์เป็นยังไงคะตอนนี้
เอ่อต้องเรียนว่าแม้ว่าเราจะเตรียมสายไว้ถึง สามพัน นะครับ แล้วก็เตรียมน้องๆเจ้าหน้าที่ ตอนนี้ท่านเลขาสั่งการบอกว่าเจ้าหน้าที่ที่ทำงานประจำและไม่มีความเร่งด่วนเนี่ยเลิกงานประจำมารับสาย
อื
เราตอนนั้นเราให้ข่าวว่าวันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะสายเข้า
ม ค่ะ
สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อย สาย เราว่าเยอะแล้วนะฮะ ศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ย ห้าหมื่นหนึ่งร้อยสิบสาม สาย
โอ้โห ห้าหมื่นกว่าสายโทรศัพท์เข้ามาภายในวันเดียว ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจัดสรรปันส่วนแบ่งสายกันยังไงคะเนี่ย
เอ่อตามสถิติเนี่ยฮะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สายจะเข้าตั้งแต่ แปดโมงเช้าถึง สี่โมงเย็นนะครับ สายอย่างเดียวเนี่ยเราพยายามประชาสัมพันธ์ว่าสายอย่างเดียวถ้าเกิดรอนาน ถ้าเกิดดูแล้วไม่มีคนรับเรายังมีอีกสองเส้นทางนะครับ
ค่ะ
อันที่หนึ่งถ้าบันทึกข้อมูลเองก็ได้ ส่วนใหญ่จะโทรเข้ามาเพื่อจะลงทะเบียนในระบบ Home Isolation นะครับ ซึ่งพอโทรมามีน้องรับสายน้องจะซักถามอาการ แต่ถ้าเกิดไม่อยากรอนานนะครับ เราเข้าไปที่เว็บไซต์สปสช.บันทึกข้อมูลเองก็ได้ครับ
อ๋อ
หรืออันที่สาม แอดไลน์ แอด เอ็น เอส เอส โอ ไลน์ สปสช.เนี่ยนะครับเป็น
ค่ะ
ไลน์ Official ท่านแอดไลน์ปุ๊บ ท่านบันทึกข้อมูลในนั้นก็ได้ แล้วก็สอบถามได้ด้วย ก็จะมีอีกสองช่องทางที่เพิ่มขึ้นมาเพื่อให้สะดวกรวดเร็วมากขึ้นครับ
แต่เข้าใจนะคุณหมอเวลาคนที่ติดเชื้อเนี่ยรู้สึกว่าอยากจะคุยกับเจ้าหน้าที่มากกว่ามันรู้สึกอุ่นใจอะค่ะถ้าหากจะเอาแบบรวดเร็วเลยควรที่จะไปช่องทางไหนโทรเว็บไซต์หรือว่า ไลน์ คะ
ทั้งสามเส้นทางเนี่ยข้อมูลจะเข้าไปอยู่ในฐานข้อมูลเดียวกันนะครับ ทุกๆห้านาทีเราจะจับชื่อหน่วยบริการที่พร้อมจะดูแลคนไข้เข้ากับชื่อคนไข้ที่ใส่เข้ามา ดังนั้นรวมกระบวนการเรียบร้อยแล้วภายใน สิบห้า นาทีเนี่ยชื่อจะไปอยู่ที่หน่วยแล้ว
อื
นะครับ ดังนั้นวิธีไหนเหมือนกัน
ม
เพียงแต่ว่าเข้าใจว่าเวลาเราเจ็บไข้ได้ป่วยเราก็อยากจะคุย ตอนนี้นะครับระยะเวลาในการคุยสายเฉลี่ยเนี่ยอยู่ที่ เจ็ด นาทีต่อสาย
ค่ะ
นะครับ เราอยากจะลดลงไปกว่านี้ก็เกรงใจพี่น้องประชาชนเพราะว่าบางทีอยากจะซักถามอยากจะพูดคุยเนาะลดมากก็ไม่ได้แต่ถ้าเกิดนานกว่านี้มันก็จะทำให้สายยิ่งค้าง
อยากรู้เวลาคุยกับผู้ที่ติดเชื้อผู้ป่วย เจ้าหน้าที่เขาซักถามอะไรบ้างคะ
เบื้องต้นเลยเราจะซักประวัติส่วนตัวก่อนนะครับสิ่งที่สำคัญคือหมายเลขบัตรประชาชนนะครับแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ติดต่อนี้เป็นหลักก่อนนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็ถามอาการ นะครับ ทีมงานจะจัดจำแนกอาการก่อนเขียวเหลืองหรือแดง นะครับส่วนใหญ่เนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเขียวเป็นเขียวก็จะเข้าไปสู่ใน Home Isolation นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นเหลืองกับแดงเราจะหาเตียงให้เลย
ค่ะ อ๋อ
นะครับ
เหมือนจะมีการจับแมทชิ่งเลย ถ้าหากติดเชื้อหนักก็ไปเหลืองไปแดงเลย
ถูกต้องครับ
คราวนี้เห็นแว่วๆมาบอกคุณหมอเปิดรับจิตอาสาด้วย ใครที่อยากจะมาช่วยสปสช.รับสายก็ได้ ต้องมีพื้นฐานไหมคะ อย่างดิฉันเองสามารถทำได้ไหมคะคุณหมอคะ
สามารถทำได้ครับคราวที่แล้วต้องขอบคุณ ThaiPBS มากเลย ไทยพีบีเอส ก็เป็นหนึ่งในกำลังสำคัญที่ช่วยกันรับสายคนไข้นะครับตอนนี้เราต้องการจิตอาสามาช่วยสองอย่างอันที่หนึ่งรับสายช่วยสปสช.รับสาย นะครับเอาโทรศัพท์ท่านมาเนี่ยนะบอกเบอร์เราเราก็จะโอนสายไปให้แต่ว่าก่อนนั้นเราจะมีวิธีเราเราจะเตรียมก่อนนะฮะเราจะมีการให้ความรู้ก่อนว่าจะต้องตอบยังไงบ้างส่วนใหญ่เราจะ ขอจิตอาสามาช่วยลงทะเบียนใน Home Isolation
ค่ะ
ส่วนที่สองเราอยากได้จิตอาสามาช่วยตอบไลน์
อื
นะครับตอนนี้ก็มีประชาชนถามเข้ามาไลน์วันเป็นหมื่นนะครับนะตอนนี้กำลังในการตอบเริ่มจะไม่พอแล้วอยากจะช่วยเข้ามาช่วยกันตอบไลน์ครับ
ม จำเป็นไหมคะ หลายคนบอกอยากจะช่วยนะ ยินดีที่จะช่วยมากเลย แต่ว่าติดงานประจำ สามารถเอาไลน์เข้ามาตอบที่บ้านได้ไหมคะ
ได้ครับตอบที่บ้านได้เลยเราจะมี Account ให้แล้วก็การตอบเนี่ยสะดวกเมื่อไหร่ตอบเมื่อนั้นนะครับ
โอ้ ถ้าหากสนใจติดต่อไปที่สปสช.
ได้เลยครับ
เอาล่ะ ถ้าหากพูดถึงเรื่องของพอแจ้งเรื่องแล้วเข้าระบบแล้ว มาดูเรื่องของ Home Isolation กับ Community Isolation เป็นยังไงบ้างคะ ตอนนี้ยอดผู้ที่อยู่ใน Home Isolation ก่อนค่ะ
เอ่อ Home Isolation เนี่ยนะครับถ้าเรานับตั้งแต่มกรามาจนถึงวันนี้มีสะสมเข้ามาประมาณสัก ห้าหมื่นสามพัน นะครับ ห้าหมื่นสามพัน เราจับคู่หมดแล้วนะครับอยู่ในระหว่างการดูแลเนี่ย สามหมื่น นะฮะที่เหลือหายแล้ว
อ๋อ
นะครับ
ค่ะ ก็คืออันนี้เข้าสู่ Home Isolation Community Isolation เหรอคะ บางคนไม่สะดวกอยู่บ้านจริงๆ อยู่กัน ห้า คนติดเชื้อคนเดียวค่ะ
อ่าหลักการสำคัญนะครับถ้า ป่วยไม่มีอาการอาการนิดเดียวที่บ้านเหมาะสมอยู่บ้านได้แต่ถ้าเกิดไม่มีถ้าเกิดอยู่ที่บ้านไม่ได้เช่นมีโรคประจำตัวนะครับที่บ้านอยู่กันหลายคนไม่มีห้องแยกเราก็จะให้ไปอยู่ที่ community isolation นะครับซึ่งตอนนี้ทาง ในกรุงเทพมหานครนี่ก็เปิดกันหลายที่นะครับก็ก็ทยอยกันไปครับ
ค่ะ อ๋อ ที่ขึ้นหน้าจอให้คุณผู้ชมเห็นนั่นคือ สาม ช่องทางการเข้าสู่ระบบ Home Isolation สำหรับใครที่บอกติดเชื้อแล้วเคว้งเลย ไม่รู้จะไปไหนเบอร์แรกที่ควรที่จะคิดถึงเลยค่ะ หนึ่งสามสามศูนย์ กด หนึ่งสี่ พอพูดถึงเรื่องของ Home Isolation มาตรฐานกันบ้าง มาตรฐานนี่ต้องถามทางสรพค่ะ ทางคุณหมอปิยวรรณ คุณหมอคะ
ค่ะ
มาตรฐานของ Home Isolation ในประเทศไทยตอนนี้อยู่ในระดับไหนเป็นยังไงบ้างคะ
คือจริงๆต้องบอกว่า ทุกๆสถานพยาบาลนะคะจะมีแนวทางนะคะในการดูแลผู้ป่วย Home Isolation นะคะซึ่งจะเป็นแนวทางกลางที่ออกโดยกรมการแพทย์ แล้วก็ความร่วมมือกับราชวิทยาลัยองค์กรวิชาชีพส่วนต่างๆนะคะร่วมออกมาเป็นแนวทางกลางนี้พอมันมีแนวทางปุ๊บก็จะต้องมีการดำเนินการค่ะซึ่งสปสชนะคะร่วมกับกรมการแพทย์ก็ดำเนินการระบบในเรื่องของ Home Isolation ส่วนสรพเองมีหน้าที่ค่ะว่าเอ๊ะจริงๆระบบตรงนี้ประชาชนได้รับจริงหรือไม่เรามีการเก็บประสบการณ์ผู้ป่วยค่ะเพื่อที่จะ back กลับไปว่าแนวทางปฏิบัติที่ต้องการให้ประชาชนได้รับนั้นจริงๆประชาชนได้รับอย่างไรค่ะก็มีการเเก็บแบบสอบถามนะคะจริงๆ Home Isolation เนี่ยเริ่มต้นครั้งแรกตั้งแต่สมัยที่เดลต้าระบาดเนาะรอบนั้นเนี่ย Home Isolation นี่ต้องเรียกว่าเป็นการ start up ระบบบริการที่เราอยากให้กระจายนะคะคนไข้ที่เจ็บป่วยอยู่ในโรงพยาบาลที่มีจำนวนมากเนี่ยคนที่มีอาการน้อยนะคะหรือที่เรียกกันว่าสีเขียวนะคะสามารถดูแลตัวเองได้เนี่ยไปอยู่ในรูปแบบของ Home Isolation เราเก็บแบบประเมินตอนช่วงนั้นค่ะทราบว่าหลายอย่างเลยค่ะมีทั้งคอขวดของการติดต่อประสานนะคะเพราะเป็นระบบที่เกิดขึ้นครั้งแรกค่ะ
ค่ะ
ดังนั้นระยะเวลานะคะตอนช่วงนั้นต้องบอกว่าหลายคนบอกว่าเข้าถึงยากจริงๆซึ่งมันก็เป็นอย่างนั้นแต่ผลการประเมินที่ได้ค่ะพอได้ผลการประเมินปุ๊บเรามีการสื่อสารกันในในทีมของการทำงานนะคะไม่ว่าจะเป็นกรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุขสปสชและผู้ที่เกี่ยวข้องค่ะรวมถึงกทมด้วยนะคะเพื่อที่จะ
อื ม
back up กลับไปว่าเราจะปรับปรุงแก้ไขอย่างไรการสำรวจครั้งที่สองเนี่ยทำให้เกิดการปรับเปลี่ยนระบบมากมายเกิดขึ้นและผลสะท้อนค่อนข้างดีนะคะทีนี้พอมาถึงตอนเทศกาลโอไมครอนมา Home Isolation กลับมาอีกครั้งค่ะ
ฮิตอีกครั้งหนึ่ง
ฮิตอีกครั้งแต่กลับมาพร้อมระบบที่ได้ถูกวางไว้แล้วนะคะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ซึ่งสิ่งที่สำคัญเราจึงมีการประเมินเขาบอกว่าการประเมินมาตรฐานว่าทำได้ดีจริงหรือไม่นะคนที่จะประเมินได้ดีที่สุดคือคนที่ได้รับมาตรฐานนั้นก็คือประชาชนค่ะแนวทางที่เราใช้เราก็ใช้เก็บประสบการณ์ผู้ป่วยหรือเก็บประสบการณ์ประชาชน
ค่ะ
ที่ได้รับการดูแลรักษาแบบ Home Isolation ค่ะที่ผ่านมานะคะเราก็ทำงานร่วมกับสปสชแล้วก็กรมการแพทย์ค่ะก็มีการส่งแบบสอบถามนะคะไปให้ประชาชนสปสชนี่รับสายมาเยอะมากเลยนะคะก็ส่งไปให้ประชาชนตอบกลับมาเสียงสะท้อนตอบกลับมาค่อนข้างเยอะค่ะในข้อมูล
ค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อย กว่ารายนะคะที่ตอบกลับมาเมื่อก่อนนะคะเขาบอกว่าระยะเวลากว่าจะติดต่อจากได้รับสายของติดต่อไปที่สปสชหนึ่งสามสามศูนย์
ค่ะ
กว่าจะได้รับการติดต่อกลับนะคะตอนสมัยแรกๆนะคะ อันดับที่แบบระยะเวลาสูงสุดเนี่ยเป็นร้อยวันเลยนะคะอ่า
โอ้อันนี้คือปัญหา
อ่านั่นรอบแรกค่ะแต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้วนะคะตอนนี้เราพบว่าเกณฑ์
ค่ะ
criteria นะคะที่กรมการแพทย์ออกมาสำหรับ Home Isolation ก็แตกต่างไปเราพยายามเขียนไว้ว่าสามารถได้รับการติดต่อหลังจากที่ประสานมาที่หนึ่งสามสามศูนย์หรือที่โรงพยาบาลละจะได้รับการติดต่อกลับไปเนี่ยควรจะไม่เกินหกชั่วโมงหรือยี่สิบสี่ชั่วโมงข้อมูลตอนนี้ไม่เกินยี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะประชาชนตอบแบบสอบถามมามีประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ได้รับติดต่อภายในหกชั่วโมงเนี่ยประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ซึ่งถือว่าดีมากๆเลยนะคะนี่
ค่ะ
step นอกจากได้รับการติดต่อและอันถัดมาก็คือเรื่องของการประเมินอาการสอบถามอาการค่ะซึ่งก็พบว่าประชาชนเนี่ย feedback กลับมาเลยนะคะว่าการติดต่อสอบถามอาการเนี่ยเขาพึงพอใจมากๆเลยค่ะถึง เก้าสิ สิบเปอร์เซ็นต์เพราะว่าเป็นกระบวนการที่ทำให้รู้สึกว่ามีความสัมพันธ์แล้วก็สอบถามไป
อืม เหมือนเหมือนใกล้ชิดกันกับคุณหมอตลอดเว่ลา
ใช
เขาเขาประเมินอาการกันผ่านทางไหนที่เราไปสัมภาษณ์
ใช่เหมือนใกล้ชิด อ่าเขาประเมินอาการก็อย่างที่บอกนะคะ มีตั้งแต่โทรศัพท์นะคะ แล้วก็ผ่านทางช่อง LINE ค่ะ ตอนนี้ก็จะมีตั้งแต่ประเมินอาการนะคะ ทุกวันนะคะ
ค่ะ
ถ้าตาม criteria ก็จะต้องมีการประเมินอาการทุกวัน
เช้ากลางวันเย็น
มีตั้งแต่เช้ากลางวันเย็นหรือวันละหนึ่งครั้ง
ค่ะ
เราพบว่าประเมินอาการทุกวันเนี่ยมีอยู่ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แต่เช้ากลางวันเย็นเนี่ยมีประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วนอกจากนั้นมาตรฐานถัดมามีการประเมินอาการที่การดูแล Home Isolation เนี่ยเหมือนการดูแลคนไข้ใน แต่เอากลับไปดูแลที่บ้าน ดังนั้นเขาต้องสามารถดูแลตัวเองได้ก็จะมีเรื่องของอุปกรณ์ค่ะ มาตรฐานต้องได้รับอุปกรณ์ อุปกรณ์จะมีสองอย่างนะคะ เทอร์โมมิเตอร์คือเครื่องวัดอุณหภูมิกับเครื่องวัดออกซิเจน
ค่ะ สองอย่างนี้
อ่าสองอย่างนี้พบว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้รับค่ะ แล้วก็ได้รับภายใน
อ๋อ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
เดี๋ยวนะคะ แล้วอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ
อ่าอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยค่ะที่เราติดตามอยู่นะคะ ก็จะมีได้รับในระยะเวลาที่เกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไปค่ะ
อ๋อค่ะ
มีเพียงแค่ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่ไม่ได้รับนะคะ ที่ไม่ได้รับจากการตอบแบบสอบถามนะคะ ทีนี้พอได้อุปกรณ์มา มันไม่ใช่แค่การดูแลผู้ป่วย Home Isolation มันไม่ใช่เฉพาะผู้ให้บริการ ต้องถามประชาชนด้วย รอบนี้เราเลยถามประชาชนค่ะว่าพอได้ไปแล้วใช้เป็นไหม
อืม
แล้ววัดและรายงานไหม รายงานวันละหนึ่งครั้ง หรือรายงานวันละสามครั้ง
นั่นน่ะสิคะ
อ่าปรากฏว่าไม่น่าเชื่อค่ะ สิ่งที่เราได้รับตอบกลับมาต้องขอบคุณประชาชนนะคะ ที่สามารถดูแลตัวเองได้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เขาสามารถตรวจวัดได้ด้วยตัวเองและรายงานนะคะ สามเวลาเลยนะคะ เขาเขียนตอบกลับมาเนี่ยประมาณเอ่อเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ อันนี้ก็ต้องชื่นชมประชาชนนะคะ
ค่ะ
เพราะว่า Home Isolation เป็นระบบที่ต้องอาศัยทั้งผู้ให้และผู้รับบริการช่วยกัน
ค่ะ
อ่านอกจากนั้นอ่า
แต่แต่คราวนี้โรงพยาบาลที่จะมาอยู่ในมาตรฐานของสรพ
ค่ะ
จะต้องมีมาตรฐานยังไง หรือจะสมัครแบบไหนคะ อยากจะเข้าร่วมมาตรฐานแบบนี้นะ
อ๋อคือจริงๆ อันนี้เป็นระบบที่ต้องบอกว่าโรงพยาบาลทั่วประเทศค่ะพร้อมใจค่ะ
ต้องเข้า
พร้อมใจกันที่จะช่วยดูแลประชาชนนะคะ อันนี้ก็จะ connect ไปกับสปสช.นะคะ
ค่ะ
ในโรงพยาบาลทุกๆสังกัดค่ะ แล้วก็แนวทางอันนี้เป็นแนวทางที่โรงพยาบาลทั่วประเทศสามารถดำเนินการได้นะคะ คือนอกจากได้ได้ในส่วนของเอ่อเรื่องของอุปกรณ์และสิ่งที่คนไข้ concern มากที่สุดหรือหรือรู้สึกอยากได้มากที่สุดก็คือเรื่องของยาเราพบว่ายาเนี่ยส่งกลับไปเนี่ยภายในถามว่าทำไมเราต้องใช้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพราะว่าถ้าเป็นคนไข้ที่มานอนโรงพยาบาลเนี่ย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงควรจะได้รับ ก็ยาจะได้รับนะคะ ประมาณอยู่ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ยาส่วนใหญ่น่าจะเป็นพาราเซตามอลค่ะ ไม่ได้มีอาการ แต่ประมาณ ห้าถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ก็ได้ฟาวินะคะสำหรับการรับประทาน แล้วก็ที่สำคัญค่ะ
ค่ะ
เรา back กลับไปว่าจริงๆแล้วพอเขาได้ยาเขาได้สิ่งต่างๆแล้วเนี่ยเขาสามารถแยกตัวได้หรือไม่ นั่นคือสิ่งที่สำคัญนะคะ ก็ส่วนใหญ่แล้วคนที่มาอยู่ Home Isolation เนี่ยเขาสามารถที่จะแยกตัวเองได้ แล้วก็ดูแลตัวเองได้ เรา back กลับไปที่พฤติกรรมประชาชน ประชาชนต่างสามารถดูแลตัวเองได้ แต่เมื่อเทียบกันนะคะ
ค่ะ
ระหว่างการประเมินครั้งนี้รอบโอไมครอน กับรอบที่สองที่ตอนเดลต้า เอ่อ
เดลต้า
เรื่องการดูแลตัวเองของประชาชน คะแนนตกลงมานิดนึงนะคะ อันนี้ก็ต้อง
ค่ะ
back กลับไปนะคะ
การ์ดตกลงมาหน่อย
อากาศตกลงมานิดนึงนะคะแต่ก็ยังถือว่าอยู่ในเกินดีเกิน
ค่ะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ค่ะ คราวนี้จากที่เห็นบอกว่ามีการไปสำรวจส่งเอกสารไปให้กับประชาชน มีการเช็คแล้วก็ เอ่อ ส่งกลับมา ถ้าหากเรามาดู ถ้าหากให้มันเป็นประโยชน์กับสังคมจริงๆ ปัญหา ปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะและข้อดีปัญหาที่เกิดขึ้นเราทำยังไงให้มันหายไปอะคะเราจะต้องมีการส่งไปที่ไหนอะคะ
คือจริงๆ อ่าคือจริงๆพอเราได้ผลมาค่ะ เราจริงๆสรพเปรียบเสมือนเป็นองค์การวิชาการนะคะ ที่เรามีหน้าที่เก็บข้อมูลดูระบบต่างๆ แล้ว back กลับมาค่ะ คุยกับทั้งผู้ที่เป็น provider นะคะ คือสปสช และผู้ที่ให้บริการก็คือในส่วนของโรงพยาบาลก็คือกรมการแพทย์ เราก็จะเอาข้อมูลเนี่ยมา
ค่ะ
feedback นะคะ กลับว่าผลการประเมินเป็นอย่างนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นแล้วเป็นสิ่งที่น่าชื่นใจสำหรับระบบบริการสุขภาพของประเทศไทย คือเราพร้อมที่จะทบทวนปรับปรุงแล้วก็แก้ไขค่ะ
อืม
ถ้าเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนก็คือรอบเดลต้าค่ะ รอบเดลต้าตอนที่การประเมินครั้งแรกเนี่ยสิ่งที่เป็นปัญหามากคือเรื่องอาหารนะคะ คือเรื่องอาหาร เพราะว่าถ้าเรามองว่าการดูแล Home Isolation เนี่ยเป็นการดูแลผู้ป่วยใน นอกจากการดูแลยาต้องมีอาหารด้วย ปรากฏว่าได้รับอาหารที่ประชาชนไม่ค่อยพึงพอใจ พอผ่านไป
คือไม่ถูกปากเหรอคะหรือยังไงคะ
มีตั้งแต่บอกว่าอาหารนั้นมาไม่ตรงเวลานะคะ
ค่ะ
หรือไม่ได้รับเลย หรือบางทีอาหารก็มันมีบูดบ้างอะไรบ้าง เขาก็ feedback กลับมา สิ่งที่สะท้อนกลับไปนะตอนนั้นมากที่สุดน่าจะเป็นกทมนะคะ กทม take action ทันทีเลยค่ะ ก็ต้องขออนุญาตชื่นชมนะคะ เขาเกิดการปรับเปลี่ยน เรามีการสำรวจหลังจากนั้นนะคะ หลังจากที่เราเสนอข้อแลกเปลี่ยนไปแล้วเนี่ย ปรากฏว่าผลการเปลี่ยนแปลงดีมากๆเรื่องของอาหารประชาชนพึงพอใจกว่า
อืม
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ค่ะอะถ้าหากพูดถึงเรื่องของอาหารอันนี้น่าสนใจนะเพราะว่าไทยพีบีเอสเองของเราเปิดสายคือร้องเรียนได้ทุกเรื่องปรากฏว่ามีสายโทรศัพท์ร้องเรียนเหมือนกันเรื่องของอาหารหลายคนบอกว่าเข้าระบบ Home Isolation แล้วไม่ได้อาหารคุณหมออรรถพรคะ เท็จจริงเป็นยังไงคะได้อาหารทุกคนไหมคะ
เอ่อ ถ้า จริงๆแล้วเนี่ยกติกาเนี่ยมีเรื่องของการจ่ายค่าอาหารให้อยู่แล้ว แต่ว่าเราจ่ายให้กับโรงพยาบาล
ทุกคน ค่ะ
ทุกคน เพราะว่าเราไม่ต้องการให้คนไข้เนี่ยออกมาหาอาหารเองจะได้ไม่กระจายเชื้อ แต่ในทางปฏิบัติแล้วเนี่ยอาจจะยังมีจุดที่ยังจะต้องปรับปรุงอยู่บ้าง เราก็พยายามที่จะรับมาแก้ไขนะครับ
อันนี้ก็คือรับและแก้ไขอยู่ถ้าหากใครได้ไม่ได้ยังไงก็ต้องเข้าใจหน่วยงานด้วยถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับ
ก่อนที่จะไป Home Isolation และ Community Isolation ก่อนที่จะเข้าสู่ระบบไป
ครับ
ต้องตรวจ เอ ที เค ค่ะเอที
อืม ครับ
เค เห็นบอกว่าเริ่มแจก หนึ่ง มีนาคมไปแล้วและเป็นครั้งที่สองที่มีการแจกด้วย
ใช่ครับเป็น
ครั้งที่สองนี้มีโจทย์แตกต่างจากครั้งแรกยังไงบ้างคะ
เอ่อ เฟสแรก เฟสแรกเราแจกให้โรงพยาบาล แจกให้กับร้านยาทั่วประเทศ ปรากฏว่า เอ่อ ผลตอบรับเนี่ยนะครับ ประชาชนสะดวกที่จะไปรับที่ร้านยา ดังนั้นเฟสสองเราเน้นที่ร้านยา ตอนนี้ก็มีร้านยาที่เข้าร่วมการร่วมโครงการในเกือบ สองพัน แห่ง ส่วนใหญ่อยู่ในกรุงเทพ แต่ก็จะพยายามกระจายไปทุกๆจังหวัดในประเทศไทยนะฮะ ประชาชนที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยง ใช้แอปเป๋าตังได้เช่นเดียวกันนะครับ ใช้แอปเป๋าตังตอบคำถาม สาม ข้อ ถ้าท่านเป็นกลุ่มเสี่ยง ท่านสามารถที่จะดูได้เลยนะครับว่า ห้าสิบ กิโลเมตรจากที่ท่านอยู่มีร้านยาไหนบ้าง
ค่ะ
ที่ท่านสามารถไปรับได้นะครับ ท่านก็กรอกข้อมูลเรียบร้อย ท่านก็ไปรับที่ร้านยาได้เลยนะครับ รับได้ครั้งละสองชุดนะครับ
ค่ะ อืม
เอ่อ ตรวจ ชุดนี้แล้ว ถ้ายังไปลบอีกเจ็ดวันตรวจใหม่นะครับ สองชุด สิบสี่ วัน
สิบสี่ วันสาม
ครับ
ข้อคำถามที่ถามว่าเราจะได้ชุดตรวจ เอ ที เค หรือไม่ถามว่าอะไรบ้างคะคุณหมอคะพอจะใบ้ข้อสอบได้ไหมคะ
เอ่อ จริงๆก็เป็นตามเกณฑ์ที่กรมควบคุมโรคกำหนดอยู่แล้วนะฮะ ท่านไปอยู่ในกลุ่มเสี่ยงมาไหม ใน นะมีประวัติมีไข้มีอะไรหรือเปล่านี่ก็จะเป็นคำถามพื้นๆอยู่แล้วครับ
ค่ะ จริงๆนะคุณหมอบางคนบอกว่าไม่รู้ว่าเสี่ยงหรือเปล่า แต่คิดว่าตัวเองเสี่ยง รู้สึกเหมือนจะเจ็บคอนิดๆ ขอไว้ก่อน อุ่นใจกว่า แบบนี้ทำได้ไหมคะคุณหมอ
จริงๆเอาให้ง่ายที่สุดนะครับคำถามก็ถามยังไงตอบแบบนั้นเลยครับตรงไปตรงมา
ตรงไปตรงมาต้องซื่อสัตย์
แล้ว ถูกต้องระบบก็จะคำนวณให้เองว่าท่านเสี่ยงหรือไม่เสี่ยง
ค่ะ อ๋อเสร็จแล้วก็ไปขอได้
นะครับ ใช่ครับ
หนึ่งชุดที่ขอเนี่ยคือสอง คือได้สองชุด หนึ่งครั้งที่ขอเนี่ยตรวจได้ สิบสี่วัน
ถูกต้องครับ
สิบสี่ วัน เจ็ด ครั้ง แล้วก็อีก เจ็ด ครั้ง ขอไป เจ็ด วัน แล้วก็อีก เจ็ด วันตรวจได้อีกครั้งหนึ่ง
ถูกต้อง
คุณหมอคะทิ้งท้ายให้หน่อยของสปสช.ตอนนี้หลายคนกังวล ผู้ป่วยนอกค่ะรักษาฟรีอยู่ไหมคะ
ครับ ยังยืนยันนะครับว่าผู้ป่วยที่ติดโควิดนะฮะถ้าจำเป็นต้องเข้าโรงพยาบาลหรือว่าเข้าสู่การรักษายังไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายนะครับทางรัฐบาลดูแลให้ทุกบาททุกสตางค์ครับ
ยังรักษาฟรี สปสช.ยืนยัน สรพ.ค่ะ แพทย์หญิงปิยวรรณค่ะ เห็นบอกว่าเดี๋ยวจะมีงานเรื่องเกี่ยวกับมาตรฐานของ
ค่ะ อ๋อ
Home Isolation รายละเอียดงานยังไงคะ คร่าวๆค่ะ
ค่ะก็คือจริงๆต้องบอกว่าสรพหรือสถาบันรับรองคุณภาพสถานพยาบาลนะคะ จริงๆเราทำมาตรฐานโรงพยาบาลและบริการสุขภาพ เพื่อที่จะยืนยันว่าโรงพยาบาลในประเทศไทยนะคะ พร้อมรับกับสถานการณ์ต่างๆ แล้วก็มีคุณภาพระบบบริการได้ดีนะคะ แล้วก็ช่วงต้นเดือนนี้ค่ะ วันที่ แปดถึงสิบเอ็ดมีนาคมค่ะ
ค่ะ
เราก็เปิดพื้นที่เวทีค่ะ ให้โรงพยาบาลที่ผ่านสถานการณ์โควิดค่ะ มาอย่างมากมายนะคะ มาร่วมแลกเปลี่ยนวิชาการกัน มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กัน แล้วมาเสริมพลังให้สามารถกลับไปทำงานต่อได้ค่ะ ที่งาน เอช เอ Natural Forum ค่ะ แปดถึงสิบเอ็ด มีนาคมนี้ที่ Impact เมืองทองธานีค่ะ รวมถึงมี Facebook Live นะคะให้ประชาชนได้ชื่นชมผลงานของโรงพยาบาลค่ะ
ค่ะ
ที่เขาได้รับการรับรองในสถานการณ์โควิดนะคะ ว่าถึงแม้ยากลำบากเขาก็ยังไม่ละทิ้งซึ่งคุณภาพเพื่อประชาชนค่ะ ในวันที่ แปด ค่ะ
ไปเสริมทัพไปเสริมกำลังให้กำลังใจบุคลากรทางการแพทย์ด้วยนะคะ
ค่ะ
วันนี้ค่ะต้องขอบคุณค่ะทันตแพทย์อรรถพรลิ้มปัญญาเลิศรองเลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ สปสช.ค่ะ ขอบคุณนะคะแพทย์หญิงปิยวรรณลิ้มปัญญาเลิศผู้อำนวยการสถาบันรับรองคุณภาพสถานพยาบาลองค์การมหาชนหรือสรพ.
ค่ะ
ขอบพระคุณทั้งสองท่านค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ